รัชชาล่ะคะ ใครชื่อรัชชาคะ
ดี
<laughs> สวัสดีค่ะ
ไอ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปบ้านคุณย่าทวดกันนะคะ วันนี้วันเด็กนะคะ
เด็กอะไรของตัวเอง
แนะนำเลยค่ะ วันนี้เด็กๆมีใครมาบ้างเอ่ย
ผมชื่อกรภพผมชื่อกรภพครับ ชื่อกรเอกครับ
แล้วก็คนสุดท้ายน้องเข็มอยู่นู่นอยู่นู
เล่นเกมอยู่คนเดียว
่
ชื่อกรเขมครับ
น เรากำลังจะไปไหนกันครับเด็กๆ
ไปบ้านยายชวดยายบ้าน ยายชวด
ยาชวด
ยายชวด
ไปญาต
ยาชวด
ิยายชวด
ต้องเรียกว่ายายชวด
โอเค เดี๋ยวเจอกันที่นั่นนะ บ๊ายบาย เย้ เราก็มาถึงบ้านคุณย่ากันแล้วนะคะ วันนี้เป็นช่วงโควิดเนาะ ก็เลยพาเด็กๆมาทำกิจกรรมวันเด็กกันที่นี่แล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าวันนี้เราจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ
เอาชาร์จ
มา
มาลูกมาลูก
มาเลยค่ะ
เอามายืนเอาชาร์จชาร์จก่อน
นี่คุณย่าของเรา
อ๋อถ่ายวิดีโออยู่ เอามา
เขมสวัสดีครับ ย่าชวนยังไง สวัสดีครับ
คุณย่าคุณย่าถืออยู่หลายใบเชียว
โอ้โห ถือนมเป็นแพ็คเลย ถือนมเป็นแพ็คเลย
นี่
เอากราบ
ดูดูดูวันนี้วันนี้หลายใบเล
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหนูสี่
ย
เดี๋ยว
คน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อนเดี๋ยวก่อน
ไหนล่ะ
กันนะ เดี๋ยวกัน
ไหนไหนไหนน้ำมนต์ไปไหน
น้ำมนต์น้ำมนต์โอ้ถามหาน้ำมนต์ก่อนเลย
อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ
เอาเหลนก่อนนะ
เอานั่งลงนั่งลงเอาเหรียญ
ครบครบ
เหลนสี่คนคนละห้า
ก่อน
มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมต่อไปกันนะคะ ไปดูกันค่ะว่ามันคืออะไร ค่ะตังค์แล้วคืนพี่ซันเหรอคะ ไปเร็ว นี่ค่ะ มาถึงแล้วเรามาสอยละมุดกันนะวันนี้ เยอะมากเลยละมุดมีตั้งแต่ ตั้งแต่คุณปู่ปลูกนะคะ ค่ะกำลังอยู่ในช่วงสอยละมุดกันแล้วนะคะนู่นนู่นนู่นดูดิเป็นพวงเลย
รถนี่นะ
อืมตรงนี้
เยอะมาก กิจกรรมวันเด็กของเราในปีนี้นะคะ ก็ไปเที่ยวไหนไม่ได้ก็สอยมะม่วงกันอยู่บ้านคุณย่าเนี่ยแหละค่ะ
ลูกแล้วทำ แหวงไปลูกหลุมมันหนูกับน้ำเนี่ยก็ตีก็มีมั้ง
อืม
เนี่ยมากอรถทุกต้นหน่อยพ่อคุณ
อุ้ย ลื่น
มีลูกทุกต้นเลยฮอลแลนด์ทั้งนั้นเลยเนี่ย
เอาลงไปลูกไหนแม่มะละกอ
คุณคุณย่าคุณย่าก็จะจัดแจงว่า
นี่แน่เห็นไหมเรามีลูกทุกต้น
ต้องยังไงอะไรยังไง
ฮอลแลนด์ทั้งนั้น
คุณย่าก็จะจัดแจงนะคะ นะคะลูกค่ะค่อยๆเดินค่ะ
เนี่ยรถกอทุกต้นพ่อคุณถ่าย
นู่นนู่นนู่นนะคะคุณพ่อก็จะ
อันไหนรถถ่ายต้นนี้ด้วย
ถ่ายสามตอนกับน้ำมนต์ให้พ่อด้วย
กำลังรดน้ำนะคะ
ต้นนี้ด้วยลูก
โอ้ช่วยกันสนุก
โทษครับ
รถทุกต้นแหละ
มากเลยค่ะบ้านสวนของเรา
นี่ได้เขียนทำแล้ว
อุ้ยดูมะละกอสิ
เออแหละแหละรถไปหมดเนี่ย
มะละกอวันนี้
ทำแบบนี้
วันนี้เอาล่ะเราจะโอจะตำส้มตำละ
นั่นแหละ
ตามส้มตามไปเอาบนเดี๋ยวเอาลูกปกป้องอ๋อค่ะเอออีนี่ไว้กินสุก
เล็ก
โอ้มีหลาย
สุกของหวาน
เวอร์ชันสุดคุณย่า
เออตรงหลังบ้านมีลูก
คุณย่ามีหลายเวอร์ชัน โอเคหนูว่าไปลูก ดีมากพี่กรณ์อย่างเงี้ยเรียกว่าพี่กรณ์เป็นผู้ใหญ่นะลูกพี่กรณ์อย่าใส่แรงนะลูก
แม่ดูรถต้นพริกให้แม่ด้วยลูก
พี่กรณ์ใส่ค่อยๆ
เดี๋ยวแม่ต้องบอกหนูหนูไม่เคยรู้ มากอรถทุกต้นหน่อยพ่อคุณ
เรากอรถแล้วลูก
เนี่ยรถติดตามนี้รถยางนี่ยัง ต้นใหญ่นี่ด้วย เนี่ย มะม่วงหนังกลางวันนะลูกเนี่ยปลูกไว้เนี่ย
ตอนนี้
หนังกลางวันบ้านโน้นมาปลูกไว้สามสี่ต้นห้าต้นได้
เราเลยต้องทำแบบ
เออค่อยๆวางลูก
โอ้โหเก่งแล้วพี่เข็ม
ไหน
อย่าอย่า
รู้จัก
ทำอะไรกันเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่
เข็มรู้จักไหมลูก
รถยาง หนูรถยาง
รถแล้วพี่กรณ์
นี่มากอนี่ด้วย
บอกคุณแม่ที่พี่กรณ์
ๆอ่าเด็กๆทำอะไรกันครับ
อะไรครับ เอานี้ออกอยู่ครับ
ก่อนเอกมาเก็บอะไรครับ
มาเก็บให้ย่าช่วยครับ
มาเก็บอะไรครับ
มาเก็บนี่ครับ
ไหนเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
อ้าว เขาเรียกว่าละมุด อาเข็มเข็มเก็บอะไร เก็บอะไรครับ
เก็บมังคุด
ละมุด เก็บได้เยอะหรือยัง
เนี่ยยังมีลูกเล็กเยอะเลยเนี่ย
ยัง
หลายรุ่นเนี่ย ดก นี่แม่ให้แม่แอด
ไปไหนครับ ไปไหน
ไปเก็บละมุดตรงนู้นครับ
อ่าไป วันนี้เป็นวันอะไร
วันเด็กครับ
อ่า วันเด็กมาทำอะไรครับ
มา มาเอาเงินเด็กแล้วก็เก็บละมุดครับ
<laughs> มาเอาเหรอครับ
มันพูดตรงอยู่นะ
<laughs> แม่อัดวิดีโออยู่นะเนี่ย โอเค บ๊ายบาย พี่กรณ์บ๊ายบายเร็ว
ระวังงานระวัง บ๊ายบายครับ
โอเค บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
พ่อบอกอะไรไม่ลงมา มาแล้วลังบอกพี่ทำไม่ต้องเรียนหนูจะทำ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม อย่าลืมนะครับ โดยวันนี้ลาแล้วครับ บ๊ายบายครับ